คนที่ผูกพันอยู่วัดอมรินทร์เนี่ย ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งมาสองคนนะ
อุ้ยเหรอ
สอง
วาย
ใช่
โอ้ my god
ไพ่ขึ้นการจองจำการผูกโซ่ตรวน
โอ้ย ผมขนลุกถึงหัวแล้วเนี่ยตอนนี้เขาบอกว่า มีคนเห็นว่าหลวงพ่อเนี่ยไปยกธงขาวในการปัดพวกระเบิด
โอ้ยจริง
สวัสดีครับสวัสดีพี่อู๋ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการช่วยลูกด้วย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
On Tour
ทั ว
TOA Gold สีทอง TOA สีที่เปล่งประกายดุจทองแท้ เคียงคู่พุทธศาสนาอย่างยาวนานไม่กลัวหมองต้อง TOA แผ่นน้ำหอมปรับอากาศในรถยนต์ หอม ลายยันประยุกต์ เพื่อความหอมและเฮง ต้องบอกว่านี่เป็น EP ที่ 2 ต่อเนื่องจากซีรีส์ของวัด
ครับ
หรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับสงคราม
ในช่วง EP แรกนะครับจากสัปดาห์ที่แล้วที่เราพาคุณผู้ชมไปเกี่ยวกับวัดของวังหน้า
ครับ
สมเด็จพระบวรเจ้ามหาสุรสีหนาถเนาะ
ครับ
วัดนี้ถือว่าเป็นวัดของวังหลัง
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดอมรินทรารามวรวิหารครับบอกเลยว่าเป็นวัดที่มีความเกี่ยวข้องประวัติศาสตร์และสงครามอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้หรือมีอีกชื่อหนึ่งเรียกว่าอะไรครับอาจารย์
ครับ วัดหลวงพ่อบทน้อยที่คนฝั่งธนรู้จักครับ
เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์กันครับ วัดอมรินทรารามวรวิหารตั้งอยู่ที่ถนนอรุณอมรินทร์แขวงศิริราชเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครสำหรับการเดินทางสะดวกและใกล้สุดคือแนะนำว่าให้นั่ง MRT สายสีน้ำเงินมาลงสถานีบางขุนนนท์ออกประตู 2 จากนั้นให้ทำการต่อรถ2แถวสีแดงที่เขียนว่าศิริราชหรือวังหลังเลขข้างรถ 1018 ไปลงที่หน้าวัดได้เลยแต่สำหรับคนที่มีรถส่วนตัวและไม่ชินเส้นทางแนะนำให้เปิด Google Map เช็คได้เลยว่าวัดอมรินทร์ก็ขึ้นมาแล้ว วัดอมรินทรารามวรวิหารหรือชื่อเดิมว่าวัดบางว่าน้อยในสมัยพระเจ้าตากสินโปรดเกล้าให้บูรณปฏิสังขรณ์แล้วสถาปนาให้เป็นพระอารามหลวงต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 1 สมเด็จพระเจ้าหลานเธอเจ้าฟ้ากรมพระอนุรักษ์เทเวศได้ทรงสถาปนาวัดนี้ขึ้นใหม่ได้เป็นผู้สถาปนาขึ้นใหม่หมดทั้งพระอารามได้พระราชทานนามใหม่ว่าวัดอมรินทราราม ก็วันนี้นะครับเราได้เกียรติมากๆจากคนในพื้นที่นะครับที่จะมาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้ครับกราบนมัสการพี่ครับ
ครับ ครับ กราบนมัสการครับ
เจริญพรเจริญพร
รบกวนหลวงพี่แนะนำตัวได้เลยครับ
อาตมา พระครูสมุยานภพยตินทโล บวชที่วัดนี้มา34พรรษาแล้วนะก็
ครับผมอาจารย์
พอจะได้เล่าเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับวัดที่ตามที่โยมได้มีวัตถุประสงค์
ครับผม
ได้พอสมควร
ครับก็งั้นเราเริ่มจากประวัติของวัดอินทรารามเนี่ยก่อนหน้านี้ชื่อวัดนี้หรือเปล่าครับแล้วตั้งก่อตั้งมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ครับผม
วัดอมรินทรารามเนี่ยเพิ่งมาชื่อคำว่าวัดอมรินทรารามเนี่ยในสมัยรัชกาลที่ 1เดิมวัดอมรินทรารามเนี่ยชื่อว่าวัดบางว่าน้อย
ครับผม ครับผม
ซึ่งคู่กันกับวัดระฆังโฆสิตารามซึ่งชื่อว่าวัดบางว่าใหญ่
ครับผม
ตรงนี้ก็จะเป็นบางว่าน้อยและบางว่าใหญ่ก็ถือว่าเป็นวัดพี่วัดน้องคู่กัน
ครับ อ๋อ
ก็ในสมัยพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยท่านทรงยกวัดจากวัดบางว่าน้อยจะเป็นวัดลาด
ครับผม
ขึ้นเป็นพระอารามหลวง
อ๋อ
นะ แล้วก็ในสมัยรัชกาลที่1ก็เปลี่ยนชื่อตั้งชื่อให้ว่าวัดอมรินทรารามคำว่าอมรินทร์เนี่ยแปลว่าพระอินทร์
อ่า
ก็แปลว่าวัดของพระอินทร์นะ
อืม
แล้วอีกนัยยะหนึ่งเนี่ยที่สันนิษฐานหรือตั้งข้อสังเกตไว้นะว่า พระมเหสีของรัชกาลที่1เนี่ยท่านทรงพระนามว่าสมเด็จกรมพระอมรินทรามาตย์
อ่า
ก็ไม่ทราบว่าจะเกี่ยวข้องกันหรือเปล่านี่ไม่ทราบ
อ่า
เป็นอีกหนึ่งทฤษฎี
เป็นอีกหนึ่งทฤษฎีแล้วก็อีกทฤษฎีหนึ่งก็วัดอมรินทร์เนี่ยจึงชื่อของพระอินทร์ใช่ไหม วัดเขตรอบๆวัดอมรินทร์แถบเนี้ยมันปิ่นเกล้าทางบางกอกน้อยเนี่ยจะมีวัดดุสิตารามซึ่งเป็นสวรรค์ชั้นหนึ่ง
อ๋อชั้นดุสิต
วัด สุทธาวาสก็เป็นสวรรค์อีกชั้นหนึ่ง
อ่า
เลยไปก็วัดนิมมานรดีก็เป็นสวรรค์อีกชั้นหนึ่ง
อ่า
อย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นไปได้ในการเรื่องตั้งชื่อตามสวรรค์แต่ละชั้นนะแล้วก็เทวดาพระอินทร์นี่เป็นหัวหน้าเทวดา
อ่าคือซึ่ง อ๋อซึ่งวัดอมรินทร์เนี่ยก็อาจจะเทียบเป็นสวรรค์ชั้นตาวติงสา
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ตอนที่เราได้ยินมาเนี่ยต้องบอกเลยว่าวัดนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากสงครามที่ว่าเป็นสงครามตอนสงครามอะไรครับ
ใช่ สงครามโลกครั้งที่สองหรือว่าสงครามมหาเอเชียบูรพา
ครับ
เนื่องจากวัดอมรินทรารามเนี่ยตั้งอยู่ติดกับสถานีรถไฟบางกอกน้อย
ครับผม
ครับ
หรือสถานีรถไฟธนบุรี
ครับผม
ซึ่งเวลาถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์ทางสงคราม
อ๋อ
เพราะถ้าจะในทางการสงครามเนี่ยถ้าจะรบแพ้ชนะกันเนี่ยก็ต้อง ตัดเส้นทางยุทธศาสตร์ฝ่ายพันธมิตรเนี่ยก็ได้เอาระเบิด
ครับ
มาบอมอยู่ที่สถานีรถไฟ แล้วก็ไอ้ตรงวัดอมรินทรารามซึ่งอยู่ติดกันเนี่ยและโรงพยาบาลศิริราชด้วยก็ได้รับความเสียหาย อย่างวัดอมรินทรารามเนี่ย เกือบจะทั้งพระอาราม เกือบจะต้องถูกยุบวัดโดยซ้ำไป
อืม
ยุคนั้นมีพระเฝ้าวัดอยู่รูปเดียวตามที่ได้เล่าสืบๆกันมาเจริญพร
ครับ
ยอดแล้วแบบตอนนั้นคือพอมีการสงครามเกิดขึ้นเนี่ยก็พื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็คือได้รับผลเกือบจะทั้งหมดแทบจะหายไปเลย
เกือบจะทั้งหมด ใช่เหลือตรงวิหารหลวงพ่อโบสถ์น้อยแต่ละองค์หลวงพ่อโบสถ์น้อยกับมณฑปพระพุทธบาทแล้วก็เขามอพระพุทธฉายเนี่ย
ครับ
เหลืออยู่แค่นี้นอกนั้นกุฏิกับโบสถ์อะไรต่างๆนี่ถูกทำลายหมดเลย
โหแล้วอย่างผมเคยได้ยินว่าตอนนั้นเนี่ยในช่วงที่เขามีการตัดทำเรื่องของทางรถไฟเนี่ย
เจริญพร
เขาจะต้องการที่จะตัดผ่านพื้นที่ของวัดเนี่ยผ่านไปเลยแต่มันต้องมีสุดท้ายอะไรเกิดขึ้นที่ทำไมเขาถึงตัดสินใจที่จะ อ้อมวัดครับ
เดิมทีแรกทางช่างนะที่เขาทำมาทำ survey กันเนี่ยเขาก็มาลองวัดดูว่าจะตัดตรงไปเพื่อไม่ให้รถทางรถไฟเนี่ยมันอ้อม
ครับ
อันนี้พอจะตัดตรงไปเนี่ยมันจะผ่ากลางรถวิหารหลวงพ่อโบสถ์น้อย
ครับ
ซึ่งเล่ากันเป็นเรื่องเล่ากันว่าในช่างฝรั่งเนี่ยพอก้มลงมองกล้อง survey เนี่ย ก็เห็นเป็นเงาดำทะมึน ไม่สามารถที่จะ ตัดผ่านตรงนี้ได้พอจะทำก็มีเหตุให้ ต้องเกิดอุบัติเหตุอะไรต่างๆเนี่ยก็เลยต้องสุดท้ายแล้วก็เลยต้องทำให้ทางให้เป็นโค้งไป
ก็เลยเป็นที่มาครับว่าคนที่เวลามาขอพรกับหลวงพ่อองค์นั้นเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของความแคล้วคลาดปลอดภัยอย่างเงี้ย
ใช่ใช่นะก็เลยเป็นที่มาของเรื่อง มาขอพรหลวงพ่อบทน้อยเนี่ยก็คือแคล้วคลาดปลอดภัยนะแล้วก็เรื่องโชคลาภอะไรต่างๆเนี่ยเพราะว่าแต่อย่างแคล้วคลาดปลอดภัยเนี่ยก็จากอุบัติเหตุได้จากที่เขาเหมือนกับว่าตัดถนนทางโค้งไป ทำให้แคล้วคลาดต่างๆอะไรเนี่ย นะแล้วอีกทางหนึ่งซึ่งโชคลาภเนี่ยคนที่ผูกพันอยู่วัดอมรินทร์เนี่ย ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งมานะสองคนนะ
อุ้ย
สองคนนะคนหนึ่งก็เป็นคนที่กวาด เป็นทำความสะอาดวิหารลานตรงหลวงพ่อบทองค์หลวงพ่อบทน้อยนะ
ว้าว
ที่เป็นคนใบ้ด้วย
ครับ
เขาเรียกว่าเราเรียกกันว่าใบ้โบสถ์น้อยอันนั้นลงหนังสือพิมพ์เนาะ
โอ้โห
ถูกรางวัลที่หนึ่งอันนี้ก็ถือว่ามา ด้านโชคลาภก็มีคนมาไหว้แล้วก็มาขอพรด้านนี้หลายคนเหมือนกัน
และอีกหนึ่งการค้นพบที่เพิ่งค้นพบไม่นานนี้เนี่ย
คืออะไร
อาจารย์เล่าให้ฟังไงที่บอกว่ามีการขุดค้นพบ
อ่า
โครงกระดูกในแนวรั้วของวัด
ครับ
เป็นยังไงฮะ
ต้องบอกก่อนว่าสมัยก่อนที่จะตัดทางรถไฟเนี่ย
ครับ
บริเวณพื้นที่ของวัดเนี่ยกินอาณาเขตไปติดคลองบางกอกน้อย
ครับผมครับ
ติด เพราะนั้นที่ตรงที่ขุดเจอ
โครงกระดูกครับผม
ร่างของกระดูกเนาะ
ครับผม
มีเป็นน่าจะเป็นหลักร้อยเนาะ
ครับ
ก็สันนิษฐานว่า อาจจะเป็นป่าช้าเก่าหรือเปล่านะอาจจะเป็นป่าช้าเก่าของวัดเพราะวัดเนี่ยเดิมอยู่ติดถึงริมคลองบางกอกน้อยเลย
อ่าอ่าอ่า
นะ เป็นป่าช้าเก่าหรือเปล่าหรือว่าเป็นที่ที่ ต้องให้ทางนักโบราณคดีเขามาพิสูจน์ทราบว่าเป็นโครงกระดูกในยุคสมัยไหนนะแต่นั้นในทางวัดเองเนี่ยก็ไม่รู้หรอกคนในปัจจุบันเนี่ยก็ไม่รู้หรอกว่าภายใต้นั้นมีโครงกระดูกอยู่มากมายตรงนี้จนก่ระทั่งมาทำรถไฟฟ้าสายสีส้ม
ใช ครับ
ก็เคยไปขุดเจอทั้งโครงกระดูกด้วยและแนวกำแพงเมืองเก่าด้วย
เดี๋ยวนะคือเป็นแนวกำแพงเมืองเก่า
แนวกำแพงเมือง่
ใช
อยู่ข้างใต้ดิน
เก่า
ใช
อยู่ใต้ดิน
่
โอ
ใช่
ก็คือนับวันถมถมถมขึ้นไป
้
ถมทับก็ขึ้นมาเรื่อยๆ
เรื่อย
โหแต่ลักษณะที่เขาเจอเนี่ยเป็นลักษณะของคือถ้าเป็นโครงกระดูกปกติคนทั่วไปที่เป็นป่าช้า
ๆอืม
เราเชื่อว่าก็คงเป็นลักษณะของการทำตามพุทธศาสนาหรือทำตามพิธีตามปกตินอนสวดปกติแต่ลักษณะที่เขาเจอเนี่ยเป็นเจอลักษณะของการถูกมัด
นอนมัตตาสังอะไรทั่วไป
อยู่
เป็นท่าอะไรท่าพับเป็ด
ท่าพับเป็ดท่าพับเป็ด
ที่เขาบอกใช่ครับ
ซึ่งอันนี้เราสามารถสันนิษฐานเป็นอย่างอื่นได้ไหมครับ
ก็มีกระแสว่าการทำท่าแบบนี้ ก็เป็นการประหารชีวิตของ คนในสมัยยุคนั้นๆนักโทษเนาะแต่นักโบราณคดีก็มาพิสูจน์ทราบแล้วว่า
นักโทษ ครับผม
ไม่ได้เกิดจากการประหารชีวิตมัน น่า จะเกิดเกี่ยวกับโรค ติดต่อ อหิวาตกโรคอะไรต่างๆโรคหาสมัยก่อนเขาเรียกโรคหาอะไรพวกนี้
ครับผมครับผม
ก็มา มันจำนวนมากมากมากเข้ามากมากเข้าก็ ถมทับกัน
อืม
เพื่อให้อาจจะให้ ประหยัดเนื้อที่อะไรอย่างนี้นะ
อื ม
เพราะว่าไม่มีหลักฐานว่าเป็นการประหารชีวิตตามหลัก
อ่าครับครับ
อุ้ยแล้วจำนวนคนที่จำนวนร่างที่เยอะขนาดนั้นเนี่ย
โบราณคดี
คนแถวนี้ไม่เจอกันบ้างเหรอครับ
ไม่
ไม่เจอนะมันอยู่ลึกนะเพราะว่าไปนี่ที่ขุดทางเป็นทางรถไฟฟ้านะมันต้องขุดลึกไง
เจอเรื่องพิศวง ใช่
อันนี้มันทับถมเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ๋อ ถ้างั้นรบกวนให้หลวงพี่ฝากอะไรกับคนดูในรายการหน่อยครับว่าเชิญชวนมาทำบุญที่วัดในส่วนตรงไหนบ้างหรือว่ามีกิจกรรมอะไรสามารถ
ก็ ยินดีต้อนรับวัดอมรินทรารามก็โดยพระสุนทรกิจจาภิวัฒน์หลวงพ่อเจ้าวาดวัดอมรินทรารามก็ยินดีต้อนรับ พุทธศาสนิกชนทุกท่าน มาที่วัดแห่งนี้ก็มีหลวงพ่อองค์หลวงพ่อบทน้อยเป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ในเขตย่านบางกอกน้อยนี่แล้วก็ มีชื่อเสียงถือว่ามีชื่อเสียงแล้วก็มีงานไหว้หลวงพ่อบทน้อยเป็นงานประจำปี
ครับ ครับ
ช่วง ก่อนลอยกระทง10 วันจนไปถึงวันลอยกระทงเนี่ยเรียกว่างานไหว้หลวงพ่อบทน้อย และอีกงานหนึ่งก็จะเป็นงานไหว้พระบาทพระพุทธบาทจำลอง
อืม
วันที่1ถึง10มีนาคม
ครับ
ก็ตอนนี้จะเป็นงานประจำปีใหญ่ของวัดใน2ช่วง
อ๋อ
ส่วนช่วงต่างๆระหว่างนั้นเนี่ยก็มา ขอพรมาไหว้หลวงพ่อบทน้อยนะ ขอพรแล้วก็ลงมือทำด้วยนะ ขอไม่ใช่รอขอพรแล้วก็รอรับอย่างเดียวแล้วถ้าขอแล้วก็ต้องลงมือประพฤติปฏิบัติด้วยธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมนะ
สาธุ
คนขอเนี่ยถ้าเป็นคนไม่ดีนะทำแต่ผิดศีลผิดธรรมเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะเป็นตามคำขอได้
ครับ
ถ้าขอพรแล้วนำพรนั้นไป ประพฤติปฏิบัตินะตามหลักธรรมคำสอนของทางพระพุทธศาสนาเนี่ย ประกอบกันไปด้วยเนี่ยมันก็จะทำให้ความเจริญรุ่งเรืองแก่ชีวิตเกิดขึ้นได้ก็ขอฝาก รายการนี้ไว้เชิญชวนญาติโยมมา ร่วม มาเที่ยวมาท่องเที่ยวมาไหว้พระขอเจริญพร
ครับต้องขอกราบขอบพระคุณมากๆเลยครับ
ครับสาธุครับ
เจริญพร
นมัสการครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การเปิดไพ่ศรัทธาปาฏิหาริย์ที่วัดอมรินทรารามครับ
ครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าใครที่ตามรอยช่วยลูกด้วยนะครับออนทัวร์แล้วก็มากราบสักการะหลวงพ่อบวชน้อยที่นี่เรามาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่อยากจะสื่อสารอะไรมาแล้วคุณอยากจะมาขอเรื่องอะไรหรือท่านกำลังรอประทานพรเรื่องไหนให้กับคุณอยู่ขอบารมีแห่งครูบาอาจารย์ไพศรัทธาปฏิหารกล่าวนำเอาหลวงพ่อบวชน้อยเป็นประธานขออนุญาตเทวดาที่ปกปักรักษาหลวงพ่อบวชน้อยโปรดแสดงผ่านไพ่ศรัทธาปฏิหาร3ใบว่าใครที่มากราบที่นี่แล้วอยากจะมาขอสำเร็จในด้านไหนหรือท่านจะอำนวยอวยพรในเรื่องไหนนะครับ
ครับไป3ใบนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าตรงอย่างที่ใจเราคิดกันไว้หรือเปล่า
โอ้
ยังไงฮะ
ไพ่ใบแรกขึ้นไพ่พระสรสวตีครับ ไพ่ใบที่2ขึ้นไพ่พระราม นะและไพ่ใบที่3ขึ้นไพ่นอนลงไพ่ทั้ง3ใบนี้หมายถึงเกี่ยวกับเรื่องของสติปัญญาการสอบไล่ การสอบการแข่งขันการกวดวิชา
เนาะ
การสอบเข้าราชการการสอบเข้า อะไรก็แล้วแต่ที่มีเรื่องของประมวลการกฎหมายเข้ามาหรือความรู้สึกอจนะ
ครับ
การสอบเป็นนักกฎหมายให้คุณมาขอบารมีหลวงพ่อบทน้อย เนี่ยการสอบเป็นนักกฎหมายไพ่พระสุรสวตีหมายถึงสติปัญญาการสอบ
โอ้ อืม
นะครับบารมีหลวงพ่อวัดโบสถ์น้อยนะจะดลบันดาลขอในเรื่องของการสอบไร่สอบราชการสอบทหารสอบทนายสอบตำรวจต่างๆนะครับใครที่มาทางสายนี้นะมากล่าวนำเอาบารมีของหลวงพ่อวัดโบสถ์น้อยครับ
โอ้โห
นี่คือนัยยะที่หลวงพ่ออยากจะบอกใช่
แปลกใจมากเลยอ่ะ อุ้ย
ความรู้สึกเลยครับเป็น
งั้นถามต่อเลยดีกว่า
ได้เลย
มันมีอีกหนึ่งข้อมูลหนึ่งสมมุติฐานว่า
อ่าฮะ อ่าฮะ
คนเหล่านั้นเนี่ย
อือฮึ
คนเหล่านั้น ถูกนำมาใช้ในการบูชายัญ
โอเค
ใช่หรือไม่
โอเค
โอ้ยขนลุกอ่ะ
เอาจอขออย่างนี้ได้ไหม
เอายังไงฮะ
เราพูดตรงๆเลย คนที่โดนมัดมือมัดเท้าหัวเป็ดหรือบางคนที่คอขาดไม่มีกะโหลกเนี่ย ถ้าวิญญาณเขาฟังอยู่ให้เขาสื่อสารว่าเขาเสียเพราะอะไร
อ๋อ เอาจริงไหมเนี่ย
ขอบารมีแห่งพ่อพระพิฆเนศนะครับพระประธานเทวดาทุกๆพระองค์ที่อยู่บริเวณรอบๆวัดแห่งนี้นะครับและวิญญาณของบุคคลหนึ่งบุคคลใดที่โดนมัดแขนแล้วฝังอยู่บริเวณทางเชื่อมของกำแพงประตูเมืองนะครับขออนุญาตท่านสื่อสารผ่านไพ่ศรัทธาปาฏิหาริย์ของพ่อพระพิฆเนศบอกผ่านไพ่ศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับหนึ่งใบว่าท่านเสียชีวิตเนื่องด้วยเหตุผลอะไรสิ่งที่เราอยากรู้เพราะเราจะได้ทำบุญเจตจำนงตั้งปรารถนาและบอกคุณผู้ชมต่างๆให้อุทิศส่วนกุศลให้ท่านนะครับหากท่านแสดงผ่านไพ่ศรัทธาปาฏิหาริย์ได้หากคุณพ่ออนุญาตขอแสดงผ่านไพ่ศรัทธาปาฏิหาริย์หนึ่งใบครับ
เน้นนะนี่ไม่ใช่การทำแบบลบหลู่ใดๆนะเราแค่ต้องการที่จะทราบ
เราจะไม่รู้ว่าจะขึ้นอะไรนะ
ผมขนลุกมากเลยตอนนี้
ไพ่พระแม่อุมา ไพ่ขึ้นหมายถึงเรื่องของ การเลี้ยงดู หมายถึง เอาไพ่จริงๆนะไพ่ใบนี้มันไพ่ครูอะครับไพ่พระแม่อุมาเนี่ยหมายถึงความสันติสุข ความสันติสุขความ การปกครองไพ่ใบนี้ตีความหมายได้เรื่องของการปกครอง
ไม่แต่อย่าลืมนะว่าแนวที่เขาถูกฝังอยู่อ่ะคือตามแนวกำแพงเก่า ของเมืองเก่างั้นแปลว่าเขาต้องอยู่ตรงนั้นเนี่ยเพื่อรักษา หรือเพื่ออะไรบางอย่างไหม
โอเค จากคำถามที่พี่แจ็คถามนะครับว่าที่เขาโดนฝังอยู่ในประตูต่างๆเนี่ยในแนวขอบรั้วเนี่ยครับ ตั้งใจให้เป็นพิธีกรรมบูชายัญฝังเพื่อสิงสถิตอยู่ในประตูเมืองหรือไม่ถูกไหม
ใช่
หากใช่ขอแสดงผ่านไพ่ศรัทธาปาฏิหาริย์หนึ่งใบนะครับท่านพ่อขอท่านพ่ออนุญาตหากไม่ใช่ขอให้ท่านพ่อตีไพ่ออกทะเลเลยนะครับ
วาย
ใช่
โอ้ my god
ไพ่ขึ้นการจองจำการผูกโซ่ตรวน
โอ้ย ผมขนลุกถึงหัวแล้วเนี่ยตอนนี้
ดูดิ ไพ่ขึ้นโซ่ตรวนการลัดตึงการฝังรูปฝังรอย
โอ้ย
การผูกมัด แล้วตอนนี้ครับท่านโดนปลดปล่อยหรือยังครับหรือท่านยังโดนฝังอยู่ที่นี่ท่านโดนปลดปล่อยหรือยังครับ บางคนยังอยู่เพราะเป็นโรค นั่นหมายถึงว่าคนที่อาจารย์ขออนุญาตนะ คนที่โดนจองจำด้วยใดๆก็แล้วแต่อยู่ในกำแพงโดนปลดปล่อยแล้วแต่คนที่เป็นโรคก็จะเป็นแค่บางคนที่ยังไม่ได้โดนปลดปล่อย เพราะไพ่เนี่ยหมายถึงไพ่แบบ ไพ่ยังสิงสถิตอยู่ตามต้นไม้
คือสรุปนะเราสันนิษฐานว่าเกิดโรคระบาดจริงแล้วก็มีการนำร่าง
นะฮะ
ไปฝังอยู่ที่ตามแนวกำแพงเพื่อในเชิงของการ
ถูกต้อง ยุทธศาสตร์ใดๆก็แล้วแต่
อะไรก็แล้วแต่รวมถึงในเชิงของการปกป้องในการ
ปกป้องแผ่นดิน
ปกป้องแผ่นดิน
ในสมัยนั้นอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นเพียงการออกไพ่คำทำนายโปรดใช้วิจารณญาณว่าครูบาอาจารย์สิ่งที่สื่อกับพงศาวดารที่ได้ลงมาไว้เนี่ยมีความคล้องจองกันมากขนาดไหนเป็นเพียงข้อสันนิษฐานของเรา
และนี่คือการเปิดไพ่สถาปฏิหารที่วัดอมรินทรารามครับ
ครับ
และนี่ครับคือสิ่งที่บอกว่าเป็นสิ่งที่หลงเหลือจากผลของสงครามอยู่ด้านหลังเราคืออะไรครับอาจารย์
ใช่ ที่นี่คือวิหารของหลวงพ่อบทน้อยครับ
ครับ
หลวงพ่อบทน้อยเป็นหลวงพ่อที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากเพราะเชื่อว่าเทวดาที่ปกปักรักษาหลวงพ่อเนี่ยจะคุ้มครองเกี่ยวกับในเรื่องของโพยภัยต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเดินทางแคล้วคลาดแน่นอนเพราะว่าในตอนสมัยสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยนะตรงนี้ถือว่าเป็นฐานทัพญี่ปุ่นแล้วก็โดนทิ้งระเบิดพอโดนทิ้งระเบิดเนี่ยตัวอุโบสถเก่าเนี่ย
ครับ พังหมด
หมดเลยมีแต่ตัววิหารหลวงพ่อเนี่ยที่เขามีความเชื่อกันว่าตัวระเบิดเนี่ยอยู่บริเวณรอบๆไม่สามารถทำป้องพระวรกายพระองค์ได้เพียงแต่แค่โดนพระพักตร์มีรอยร้าว
อ๋อ
เลยทำให้รู้ว่าหลวงพ่อด้านในเนี่ยมีเนื้อในและหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยเขาก็ได้ทำการโบกนะครับหรือทำการครอบหลวงพ่อโบสถ์น้อยเนี่ยอีกครั้งหนึ่ง
นอกเหนือจากภัยของสงครามแล้วเนี่ยมีเรื่องเล่าอย่างที่พระอาจารย์ได้เล่าให้เราฟังไปแล้วว่า
ครับ
มีการตัดทางรถไฟ ปกติทางรถไฟเนี่ยต้องตัดตรงๆมีเลี้ยวให้น้อยที่สุดแต่พอผ่านตรงนี้ตอนแรกเขาบอกเขาจะผ่านโบสถ์ใช่ไหมยังไงต่อนะครับ
ถูกต้อง ใช่ คือเขาจะตัดเลยเพราะว่าด้วยองศาเนี่ยยังไงต้องโดนแต่พอส่องเข้าไปกล้องเนี่ยเห็นเป็นร่างผู้ชายทะมึนตัวใหญ่ๆเงาดำๆครอบอยู่ก็เลยคนฝรั่งเนอะก็เลยอาจมีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันคือตึกใหญ่หรือมันคืออะไรก็เลยพอได้ทำการปรึกษากับนายช่างคนไทยและนายช่างคนไทยอ่ะเรื่องพวกนี้มันเขาไม่กล้าอยู่แล้วเพราะเนื่องจากตัวพระวิหารของหลวงพ่อบัวน้อยเนี่ยเคยผ่านตอนช่วงสงครามโลกครั้งที่2มาผ่านในเรื่องของการแคล้วคลาดมาแล้วก็เลยทำให้การตัด ทางรถไฟช่วงนั้นเนี่ยต้องทำตีอ้อมเข้าไปหน้าวิหาร
ถือว่าเป็นอะไรที่ขัดแย้งกับความเป็นวิศวกรรมเป็นอย่างมากและนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่หลวงพ่อบทน้อยแสดงปาฏิหาริย์แบบนี้
ใช่ ใช่ ครับ ครับ
อีกครั้งหนึ่งเขามีเรื่องเล่าว่าตอนช่วงสมัยสงครามโลกที่อาจารย์อจเล่าให้ฟังไปเมื่อกี้เนี่ย
อ่าฮะ
โดนทิ้งระเบิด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 เขาบอกว่า
อ่าฮะ
มีคนเห็นว่าหลวงพ่อเนี่ยไปยกธงขาวในการปัดพวกระเบิด
โอ้ยจริงเหรอ
นี่คือเรื่องเล่านะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะนี่คือเรื่องเล่าจากชาวบ้าน
เหมือนแบบเห็นเป็นคืออย่างนี้เมื่อตอนสมัยดอจอเด็กๆเนื่องจากจอเป็นเด็กฝั่งธนนะเขาบอกว่าธงขาวนั้นนะเปรียบเสมือนทีก็เหมือนว่าวมีคนแบบเวลาสำเร็จแล้วชอบเอาว่าวมาถวายแล้วตัวว่าวจุฬาจะเป็นสีขาวก็จะเห็นเหมือนปัดโปยปัดภัยคือปัดไม่ให้โดน
คือไม่ได้ยกธงขาวยอมแพ้แต่เป็นการลักษณะของการโบกปัดในการปัดภัยอันตรายต่างๆ
ต่างๆ ปัด ใช่ มีความเชื่อว่าเทวดาที่รักษาหลวงพ่อบทน้อยเนี่ยมีฤทธามีอภินิหารมีปาฏิหาริย์สูงเลยทำการขจัดโพยภัยต่างๆเพื่อจะคุ้มครองพระพุทธศาสนาหรือคุ้มครองพระพุทธเจ้าพระพุทธรูปองค์นี้อยู่
และตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมมากๆเพราะว่าอุโบสถหลังนี้กำลังทำการเรียกว่าเป็นพระวิหารใช่ไหม
อันนี้เรียกว่าเป็นพระวิหารของหลวงพ่อบทน้อย
เป็นพระวิหารได้รับการทำบูรณะรีโนเวทอยู่
ครับผมใช่
ครับผม
ก็เลยอยากให้ทุกคนมาเพราะว่าถ้าทุกคนสังเกตเห็นนะเพราะเดี๋ยวจะมีช่องประตูที่เขากำลังทำอยู่เนี่ย สกัดแล้วเนี่ยตัวโครงเหล็กเนี่ยยังเก่าเป็นเก่ารุ่นแรกแบบรุ่นแบบแรกๆเลยใครมีโอกาสนะครับอยากจะให้ทุกคนร่วมทนุบำรุงในการสร้างเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่สร้างหรือว่าบูรณะวิหารของหลวงพ่อบวชน้อยที่นี่และที่สำคัญไม่ใช่แค่เรื่องของคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดปลอดภัยคุณปรารถนาโชคลาภได้เพราะหลวงพ่อโบสถ์น้อยเคยให้คนถูกรางวัลที่1มาแล้ว2คนเป็นคนอยู่ในอารามนี้และจะมีคนถูกรางวัลที่1เป็นคนที่3เกิดขึ้นครับ
ครับ ผมเอง
อ้าวทำไมแย่งล่ะ <laughs> เราติดตามดูนะครับว่าเดี๋ยวเราจะพาไปจุดไหนอีกนะครับในบริเวณของหลวงพ่อโบสถ์น้อยหรือว่าวัดอมรินทรารามแห่งนี้ครับ
<laughs> เดี๋ยวไปขอพรกันครับ
ไปครับ
และนี่คือวัดอมรินทรารามวรวิหารครับ
ครับเป็นอีกหนึ่งวัดนะที่อยากให้คุณผู้ชมมากราบไหว้นะเพราะว่าคนส่วนใหญ่อ่ะอจเชื่อว่า ลูกดวงเนี่ยหรือว่าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยเคยมาโรงพยาบาลศิริราชเลยเห็นเนี่ยวัดอยู่วัดหนึ่งทำไมถึงแบ่งเป็นสองฝั่งเพราะว่าฝั่งหนึ่งแบ่งเป็นเขตพุทธาวาสกับสังฆาวาสเนาะก็มาให้กราบได้ไหว้มีทั้งรอยพระพุทธบาทมีทั้งเขามอซึ่งเขามอเนี่ยวัดในสมัยโบราณเขานิยมทำเขามอกันเหมือนครั้งหนึ่งเราเคยพาคุณผู้ชมไปที่วัดประยุรวงศาวาสเพราะว่าวัดนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ลูกท่านหลานเธอจะสร้างไว้เป็นสวนสาธารณะให้กับราชนิกูลได้มาวิ่งเล่นกันที่นี่ก็เป็นเหมือนอีกที่หนึ่งเหมือนกันเลย
ครับ ครับผม แล้วบอกเลยว่าไฮไลท์ของเราหลวงพ่อบวชน้อยเนี่ยตอนนี้กำลังทำการบูรณะอยู่เป็นจังหวะที่ดีที่คุณจะได้ร่วมบุญในการสร้างและในการทนุบำรุงพุทธศาสนาด้วย
ครับ ถูกต้องครับ
และที่สำคัญถ้าเกิดคุณมาในช่วงเวลานี้เนี่ยคุณจะได้กราบองค์จำลองก่อนเพราะว่าองค์ข้างในเนี่ยกำลังปิดบูรณะอยู่นะครับยังไงฝากติดตามตามรอยช่วยด้วยออนทัวร์ที่วัดนี้นะครับอจจติดตามได้ช่องทางไหนบ้างครับ
ครับ ครับ ติดตามได้ในเพจเทวดาพาเที่ยวกับการเปิดไพ่ศรัทธาปาฏิหาริย์ครับ
และแจ็คจารุพงศ์สตูดิโอรวมถึงช่วยด้วยทุกๆคอนเทนต์นะครับช่วยด้วยออนทัวร์ช่วยด้วยมูทอล์กและช่วยด้วยไลฟ์นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
TOA Go สีทอง TOA สีที่เปล่งประกายดุจทองแท้เคียงคู่พุทธศาสนาอย่างยาวนานไม่กลัวหมองต้อง TOA แผ่นน้ำหอมปรับอากาศในรถยนต์หอมลายยันประยุกต์เพื่อความหอมและเฮง
ตอนตัดทางรถไฟที่เกิดขึ้นจากกรณีคนที่มาทำทางแล้วส่องกล้องและมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แสดงตนออกมาเป็นเพราะความบังเอิญที่จะต้องตัดถนนหรือเป็นเพราะอภินิหารศักดิ์สิทธิ์ปาฏิหาริย์บารมีแห่งเทวดาที่ปกปักรักษาหลวงพ่อบทน้อยครับขอพระองค์แสดงผ่านไพ่ศรัทธาปาฏิหาริย์หนึ่งใบนะครับ ไพ่ใบนี้หมายถึงการขับเคลื่อน แต่การขับเคลื่อนก็คือความเรียบง่ายความ ดำเนินการโดยง่ายมันตีได้สองอย่างเลยพี่แจ๊คตีได้สองอย่างหมายถึงพระ หมายถึงความยุติธรรมหมายถึงการตรงการทำออกมาตามความคิดหรือสิ่งที่ระบุมาแล้วตีได้สองอย่างมากเลยไม่ได้เป็นไพ่สื่อแบบเป็นสื่อกลางๆเลยไม่ใช่ดีและไม่ดีแต่ถ้าเอาความเชื่อเราคิดว่าเป็นอนิหารปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อ
ถ้าคุณชอบคลิปชอบเนื้อหาและสถานที่ที่ช่วยด้วยออนทัวร์พาไปอย่าลืมติดตามพวกเราได้ทาง
เพจ Facebook นะครับช่วยลูกด้วยนะครับและการไลฟ์เปิดไพ่ศรัทธาปาฏิหาริย์ทุกวันจันทร์เวลา 3 ทุ่มตรงครับ
และคลิปใหม่ของช่วยด้วยออนทัวร์ทุกวันพฤหัสเวลา 1 ทุ่มนะครับอย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับติดตามเลยครับ